เห็นผมเหน็บมาแบบนี้นี่ไม่ใช่กระเป๋าตังค์นะครับนี่คือลำโพงตัวใหม่ล่าสุดที่ผมจะมารีวิวให้เพื่อนๆดูในวันนี้ครับนี่คือ Tribit Stormbox Flow ว้าวตัวใหม่ล่าสุดจากแบรนด์ Tribit เลยครับ 555 Infinity สวัสดีครับผมเพื่อนซี้ตัวแสบนะครับอุ้ยเล็กกระทัดรัดพอดีจับถนัดมือครับขนาดคันมันเป๋าตังกระเป๋าแบบที่เขาชอบแบบหนีบๆกันอะไรแบบนี้เลยนะครับก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ออกมาใหม่แล้วผมรู้สึกว่ามันเฟี้ยวดีนะครับวันนี้อยากจะมารีวิวแนะนำให้เพื่อนๆทุกคนได้รู้จักกันนะครับย้ำชื่อได้ฟังกันนะครับนี่คือ Tribit Stormbox Flow ครับแน่นอนครับว่าผมเคยรีวิวมาหลายตัวแล้วนะครับกับแบรนด์ Tribit นี้นะครับแล้วยี่ห้อของเขาเนี่ยก็มีลำโพงเยอะแยะมากมายไปหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องแนวเสียงเรื่องอะไรเนี่ยไว้ใจได้เลยครับอยู่ที่ดีไซน์มากกว่าคนชอบดีไซน์แบบไหนก็เลือกตัวนั้นไปนะครับมาเดี๋ยวผมย้อนไปเริ่มต้นจากการแกะกล่องนะครับดูว่าในหนึ่งกล่องให้อะไรมาบ้างเดี๋ยวผมบอกสเปคบอกวิธีการใช้ทดลองใช้จริงให้ดูและเดี๋ยววันนี้ผมรีวิวแนวเสียงให้ฟังด้วยนะครับว่าเสียงที่ได้ออกมาเนี่ยเป็นอย่างไรเผื่อจะถูกใจเพื่อนๆแล้วก็ประกอบการตัดสินใจซื้อของเพื่อนๆได้นะครับมาดูกัน เรามาแกะกล่องดูกันดีกว่าครับสัมผัสแรกครับ Tribit Stormbox Flow มานี่ take the beat anywhere ครับพก beat ไปทุกที่ มาครับก็ห่อใส่ถุงมาอย่างดีครับมาดูกันรูปร่างหน้าตาของเขาเป็นแบบนี้ว้าวอันนี้เรียกว่าสี Shady Place นะครับก็ขนาดเป็นทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้าพอดีจับถนัดมือพอดีเลยนะครับวัสดุเป็นพลาสติก โอ้พลาสติกที่แบบแข็งแรงนะครับไม่ใช่พลาสติกแบบกองแกงนะครับมีน้ำหนักพอสมควรนะครับด้านหน้าตรงนี้มันจะเป็นแบบรูเล็กๆเยอะมากเลยนะครับแล้วก็มีโลโก้ Tribit อยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ด้านข้างนี้ก็จะเป็นช่องเสียบสายชาร์จจะเป็น USB Type C นะครับนี่ด้านข้างนี้เป็น USB Type C นะครับด้านหลังก็จะมีเหมือนเป็นตัวยางทั้งด้านหลังและด้านล่างที่เราจะสามารถแบบวางนอนอย่างนี้หรือวางตั้งอย่างนี้ก็ได้นะครับส่วนรูกลมๆตรงนี้ครับเพื่อลดการไหลลื่นของการหยิบจับครับเขาว่ามาอย่างนั้นนะครับก็คงเวลาจับมันจะได้แบบมีอะไรแบบติดมือหน่อยประมาณนั้นนะครับส่วนปุ่มควบคุมทั้งหมดอยู่ที่ด้านบนนะครับจะเป็นเปิดปิดเครื่อง bluetooth เล่นเพลงหยุดเพลงเพิ่มลดเสียงอยู่ตรงนี้ทั้งหมดเลยนะครับปรับ EQ ก็ได้ต่อแบบสเตอริโออะไรอย่างนี้นะครับปรับตรงนี้ทั้งหมดเลยนะแล้วก็มาพร้อมกับสายคล้องข้อมือตรงนี้นะครับเอาไว้แบบกันหล่นกันอะไรอย่างนี้นะครับอุ้ยแอบมีโลโก้ Tribit อยู่ข้างล่างตรงนี้นิดนึงด้วยนี่ แล้วของอยู่ในกล่องละครับเดี๋ยวผมแกะออกมาให้ดูว่ามีอะไรบ้างนะเฮ้ยมีแค่นี้เองครับ ก็มีสายชาร์จหนึ่งอันแล้วก็คู่มือเท่านี้นะครับนี่ครับในหนึ่งกล่องที่เราได้มาครับ Tribit Stormbox Flow เรามาดูในส่วนของสเปคดีกว่าครับ นี่คือ Tribit Stormbox Flow นะครับ เป็น bluetooth 5.3 นะครับกำลังขับอยู่ที่ 25 วัตต์ สามารถใช้งานได้สูงสุดถึง 30 ชั่วโมงที่ความดังประมาณ 50% นะครับ กันน้ำ IP67 น้ำหนัก 660 กรัม และมีฟังก์ชันเสริมก็คือรองรับทั้งแอป Tribit มี Stereo มี Party Mode มีปุ่ม XBass Music และ Audio Book ครับ หรือว่าการปรับ EQ ที่ตัวลำโพงของเรานั่นเอง มาทดลองใช้จริงกันดีกว่าครับ เดี๋ยวผมจะเชื่อมต่อกับมือถือนะครับอันดับแรกเราเปิดเครื่องดูก่อนนะครับมา นี่ครับแตะครั้งเดียวครับปุ๊บมันจะเปิดเครื่องขึ้นมาปุ๊บแล้วก็จะมีตัวไฟตัว bluetooth กระพริบอยู่แปลว่าพร้อมสำหรับการเชื่อมต่อแล้วนะครับเราก็เปิด bluetooth ในโทรศัพท์ของเราได้เลยครับเปิด bluetooth ปั๊บสมัยนี้ง่ายครับการเชื่อมต่อมันจะหาอัตโนมัติเราก็หาชื่อได้เลยครับว่าเป็น Tribit Stormbox Flow แล้วมันจะอยู่ข้างล่างสุดอันใหม่อย่างนี้นะครับปั๊บต่อได้เลยกด pair ครับปุ๊บ มีเสียงเนี้ยตึงตึงตึงเนี่ยเสียงประจำเอกลักษณ์เฉพาะของเขานะครับเสร็จแล้วครับเราสามารถฟังเพลงผ่านตัวลำโพงได้แล้วแค่นี้จบง่ายๆครับบอกแล้วการเชื่อมต่อนี้ง่ายมากๆนะครับเรามาดูที่การใช้งานด้านบนนี้ก่อนครับการใช้งานฟังก์ชันทั้งหมดนี้นะครับว่าแต่ละปุ่มเนี่ยมันใช้ทำอะไรบ้างนะครับ มาอันดับแรกลองเปิดเพลงให้ฟังเล่นๆก่อนนะครับ
The world is too small.
ว้าว นี่นะครับในการควบคุมการเล่นเพลงหยุดเพลงนะครับกดปุ่ม play button คือตัววงกลมตรงกลางครับหนึ่งครั้งเพื่อเล่นหรือหยุดเพลงครับ กดหนึ่งครั้งก็จะหยุดเห็นไหมครับกดหนึ่งครั้งก็จะเล่น ต้องการเลื่อนไปเพลงถัดไปครับให้กดปุ่ม play button ตัวเนี้ย2ครั้งแต่ถ้าจะย้อนกลับไปเพลงก่อนหน้าให้กดเป็น3ครั้งแทนนะครับเหมือนนี้เล่นอยู่นะครับจะไปเพลงถัดไปนะครับก็คือเลื่อนลงมาเพลงข้างล่างนี้นะครับให้กด2ครั้งครับ
We must reject
เห็นไหมครับจะเลื่อนลงมาข้างล่าง แต่ถ้าย้อนกลับไปเพลงเมื่อสักครู่นี้นะครับกด3ครั้งแทนครับ
The world is too small.
และแน่นอนครับการเพิ่มหรือลดเสียงครับชัดเจนครับปุ่มบวกปุ่มลดครับปุ่มบวกเพื่อเพิ่มเสียงครั้งละ1ขีดครับปุ่มลบก็ลดเสียงครั้งละ1ขีดเช่นกันครับไป อึบอึบนะ อึบอึบอึบ โอ้นี่ยังไม่สุดก็ได้นะประมาณ 70% ก็ดังมากแล้วนะครับแล้วก็ลดเสียงได้เพิ่มลดเสียงได้ที่ตัวลำโพงเลยครับไม่ ต้องกดในมือถืออยู่นะ
We must reject any forms of fundamentalism.
นี่ ซึ่งตัวนี้ก็สามารถรับสายโทรศัพท์ได้ด้วยนะครับกรณีที่เราฟังเพลงอยู่มีสายโทรเข้ามาครับกดปุ่ม play button ตัวนี้1ครั้งเพื่อรับสายหรือว่าวางสายเมื่อคุยเสร็จนะครับแต่ถ้าเราไม่อยากรับครับให้กดค้างไว้ประมาณ2วินาทีแทนนะครับก็จะเป็นการตัดสายทิ้งไปนะครับแล้วก็ยังสามารถได้ใช้งาน Voice Assistant ได้ด้วยนะครับกดปุ่ม play button ได้แหละค้างไว้ประมาณ2วินาทีครับอยู่นะกดค้างไว้เลยปั๊บเห็นไหมครับ เขาบอกเป็น Bixby นะครับแล้วก็จะสามารถใช้งานได้สั่งงานผ่านเสียงได้เลย ทีนี้ครับตรงนี้มันจะมีโหมด EQ โหมดด้วยนะครับนี่ครับนี่เป็นโหมดตรงนี้นะครับเราสามารถเลือกปรับได้ครับการปรับกดหนึ่งครั้งครับมันจะขึ้นถ้าขึ้นเป็นสีขาวแบบนี้นะครับเหมือนเป็นการเร่งเบสขึ้นนั่นเองอ่ะพูดง่ายๆนะครับทำให้ย่านเบสมีความดังหนักแน่นขึ้นและทำให้ย่านเบสนี่นะครับดังขึ้นถึง9เดซิเบลนะครับกดอีกครั้งหนึ่งครับก็คือ Audio Book Mode นะครับอันนี้ส่วนมากเขาใช้ในการฟังพอดแคสต์กันนะครับแต่ถ้าเกิดกดอีกครั้งหนึ่งก็จะปิดมันจะมี3โหมดตรงนี้นะครับมาเดี๋ยวผมทดลองใช้ให้ดูนะครับเอาเพลงที่มันพอได้เบสหน่อย ตุบ ตุบ ตุบโอเคเดี๋ยวผมเปิดโหมดที่เป็นไฟสีขาวให้ดู เห็นไหมครับ สั่นสะเทือนเพิ่มขึ้นได้อย่างชัดเจนเลยนะครับ ก็จะที่จะพอดแคสต์ครับ อันนี้ก็คือเสียงมันจะค่อนข้างเคลียร์ๆหน่อยคล้ายๆว่าแบบให้มันฟังเวลาคนพูดถนัดมากขึ้นนั่นเองนะครับ กดอีกครั้งหนึ่งปุ๊บก็จะกลับมาสู่โหมดปกติธรรมดานะครับส่วนตัวผมชอบนะครับเปิดนี่ไว้จะได้เบสกระหึ่มหน่อย เป็นลูกเลยครับตุ่มปุ๊บปุ๊บปุ๊บเลย ในการใช้งานผ่านแอปนะครับให้เราไปโหลดแอปที่ชื่อว่า Tribit ก่อนนะครับพิมพ์ชื่อย่อไปเลยครับ TRIBIT นะครับเมื่อโหลดมาแล้วก็กดเข้าไปในแอปได้เลยนะครับเราก็ต้องเชื่อมต่อกับตัวลำโพงของเราก่อนนะครับเหมือนอย่างตัวเนี้ยมันเชื่อมต่อกับ bluetooth แล้วนะครับแต่มันยังไม่ได้เชื่อมต่อกับแอปเราเอาเข้าแอปมาแล้วก็สมัครสมาชิกอะไรให้เรียบร้อยนะครับแล้วเราก็กดบวกตรงนี้ครับมันจะค้นหาเองโดยอัตโนมัติครับถ้าเราเปิด bluetooth อยู่เห็นไหมครับนี่ก็จะเจอหมดเลยนะครับ ก็บ้านผมก็มีหลายตัวอยู่ของ Tribit ที่ผมบอกไปนะครับนี่ก็นี่ Tribit Stormbox Flow นะครับตัวแรกสุดเลยนะครับก็กด Connect ได้เลยง่ายๆแค่นี้ครับปุ๊บเรียบร้อยนี่คือเชื่อมต่อกับแอปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับอันดับแรกคือมันจะขึ้นเปอร์เซ็นต์ให้ดูว่ามีแบตอยู่เท่าไหร่ตรงนี้นี่เห็นก่อนเลยครับเห็นไหมครับ 80% นะครับสบายหรือสะดือโบนะครับสิ่งนี้นะครับเราก็สามารถสั่งเล่นเพลงหยุดเพลงหรือเปลี่ยนเพลงได้ที่ตรงนี้เลยนะครับ ในหน้าแอปนี้นะครับก็สามารถใช้งานได้หลายอย่างเลยนะครับนี่ Equalizer ตัวนี้ครับปุ๊บมี preset EQ มาให้ครับเห็นไหม X Bass on นี่ on ใช่ครับ X Bass on อยู่นะครับมันก็จะอยู่ที่โหมดนี้นะครับซึ่งเราก็สามารถเลือกได้นะครับเนี่ยจะเป็น rock จะเป็น jazz จะเป็น classical เป็น audio book อะไรอย่างเงี้ยตรงเนี้ยคือมันสัมพันธ์กับตัวลำโพงเราหมดเลยนะครับดูนะครับผมกด audio book นี่ปั๊บ กลายเป็นสีน้ำเงินเลยไหมครับกด X Bass เป็นสีนี้เห็นไหมครับถ้ากดปิดก็เป็นคลาสสิกธรรมดาเห็นไหม หรือถ้าใครไม่ชอบแบบนี้ครับอยากจะ ตั้งเองได้ครับไม่มีปัญหานี่ครับแล้วก็พิมพ์ชื่อไปอะไรก็ได้ครับปุ๊บ นี่ปรับเองได้เลยสำหรับคนที่พอจะรู้หน่อยนะครับอาจจะเพิ่มลดตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยคนชอบเบสหนักๆตอนต้นหนักๆเลยเอาขึ้นหนักๆเลยอ่ะบุ้ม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 ไปเลยแต่เดี๋ยวมันจะทุ้มหน่อยนึงก็แล้วแต่อันนี้ก็เพิ่มลดไปนะครับถ้ากดคนที่ตั้งค่าอะไรตรงนี้เป็นนะครับอุ้ยเดี๋ยวเสียงกลาง drop ประมาณนี้อะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับ แล้วแต่นะและที่เหลือก็เป็นพวก setting ต่างๆครับ พวกตั้งช่วงตั้งชื่ออะไรพวกนี้อัปเกรดเฟิร์มแวร์นะครับ ก็สามารถควบคุมสั่งงานผ่านทางแอปก็ได้ด้วยนะครับ ตัวนี้ นอกจากนั้นครับ นี่คืออีกหนึ่งความเฟี้ยวที่ผมชอบมากๆครับ ตัวนี้เป็น power bank ในตัวได้ด้วยนะครับ เราเสียบมันเป็น Type C นะครับเอาหัวที่เป็น Type C สองข้าง ข้างหนึ่งเสียบเข้าลำโพงอีกข้างหนึ่งก็เสียบเข้ากับมือถือของเรา ปั๊บ นี่เห็นไหมครับ เป็น power bank ในตัวครับ เห็นไหมชาร์จแบตได้ด้วยนะครับ นี่ นะ อย่างเฟี้ยวอ่ะซึ่งในการใช้เป็น power bank ตรงนี้นะครับ ตัวลำโพง Tribit Stormbox Flow ของเราจะต้องมีแบตเตอรี่มากกว่า 50% นะครับ ไม่งั้นมันจะใช้งานเป็น power bank ไม่ได้นะครับ ทีนี้เหมือนที่บอกครับว่าเจ้าลำโพงตัวนี้มันสามารถใช้ 2 เครื่องมาต่อเป็นแบบสเตอริโอหรือ party mode ได้นะครับ stereo mode กับ party mode คืออะไร ก็คือผมเอามาให้ดูเลยนะครับ นี่มันต้องมีลำโพง 2 เครื่องนะครับ เครื่องเดียวมันทำไม่ได้ stereo mode ก็คือแยกซ้ายขวาครับปึ๊บลำโพงออก 2 ข้างครับทีละข้างตุ่ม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 นี่คือ stereo mode ครับส่วน party mode นะครับออกมือก็ได้สองข้างตุ่ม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 นี่ครับความแตกต่างนะครับเข้าใจใช่ไหม เพราะฉะนั้นถ้าเกิดอยากจะใช้งานแบบสเตอริโอหรือ party mode ต้องมีลำโพง2เครื่องนะครับมีเครื่องเดียวจะไปทำได้ยังไงเล่าใช่ไหมล่ะ <laughs> เราอีกเครื่องนึงมาแล้วก็กดเปิดเครื่องได้เลยครับ ทีนี้ครับเราเช็คที่สัญญาณตรงนี้ก่อนนะครับนี่สัญญาณ bluetooth กระพริบอยู่อันหนึงนะครับส่วนตัวนี้ผมต่อกับมือถือไว้แล้วเมื่อกี้ใช่ไหมครับให้เรากดที่ปุ่มนี้ครับปุ่มนี้ที่เป็นรูปวงกลมสองอันนะครับเรียกว่าปุ่ม TWS button นะครับกด1ครั้งทั้ง2ตัวครับ
Stereo mode. Right channel.
Left
เห็นไหมครับก็คือปุ๊บมันจะบอกว่าตัวหนึ่งเป็น left channel ตัวนึงเป็น right channel เหมือนอันนี้คือ right channel นี่คือ left channel นะครับหมายความว่าอันนี้คือฝั่งขวานี่คือฝั่งซ้ายครับนั่นแหละครับอันนี้ก็คือพร้อมใช้งานแล้วครับแบบ stereo mode นะครับลองฟังกันดูไป นี่ครับ นี่คือตัวนี้เล่นอยู่ครับอันนี้มาตัวนี้ละเห็นไหมครับนี่ เนี่ยแยกซ้ายขวาชัดเจนตัวนี้เสียงไม่ออกครับตัวนี้นี่เสียงไม่ออกเห็นไหมครับ มาแล้วครับมาเสียงนี้ละเห็นนะ ตัวนี้จะเสียงไม่ออกนะครับอันนี้ นี่นะครับก็คือ stereo mode ครับมันเป็นแบบนี้ครับมันจะแยกซ้ายขวาอย่างนี้นั่นเองนะครับทีนี้ครับถ้าอยากเป็น party mode ครับที่ผมบอกไปก็คือมันจะออกทั้งสองข้างพร้อมกันเลยนะครับไม่ได้แยกซ้ายขวาก็กดปุ่มที่ rear button เนี่ยอีกหนึ่งครั้งครับปั๊บ
Party mode.
มันจะขึ้นว่า party mode แบบนี้ครับก็เปิดไปเลยไอ้เจ้า party mode เนี่ยมันช่วยในเรื่องของที่บางทีห้องที่ใหญ่มากๆใช่ไหมครับลำโพงตัวเดียวบางทีเอาไม่อยู่ไม่ถึงก็เอา2ตัวไปวางคนละจุดอะไรอย่างนี้นะครับจะได้เสียงออกมาเป็นแบบเดียวกันไม่ได้แยกซ้ายขวานะครับแบบ party mode อันนี้ ทีนี้เราก็กดตัวนี้ไปเรื่อยๆเพื่อเปลี่ยนระหว่าง party mode กับ stereo mode ไปได้เรื่อยๆนะครับสมมติว่าฟังไปอยู่เอ้ยอยากเปลี่ยนเป็น stereo mode อีกรอบนึงก็กดทีเดียวแค่นี้
Stereo mode. Right channel.
Left channel.
เนี่ยแค่นี้เองครับ ก็กดตรงนี้ตัวเดียวเพื่อเปลี่ยนไปเรื่อยแค่นี้ง่ายๆครับการใช้งานไม่ได้มีอะไรซับซ้อนมากนะครับ มาครับคราวนี้เรามาลองฟังเสียงจริงของลำโพง Tribit Stormbox Flow ตัวนี้จากเพลงหลายๆ
I can't think of waking up at noon. Wasting time is all I do. But now when I'm with you, so much time, nothing to do.
เป็นไงครับ เสียงจริงที่ได้จากลำโพงนี้ถูกใจเพื่อนๆไหมครับ หลังจากที่ได้ฟังกันแล้วนะครับ ผมขออนุญาตรีวิวแนวเสียงให้ฟังแล้วกันนะครับ ผมจะไล่ไปแต่ละย่านเลย ย่านเบส ย่านกลาง ย่านสูง รวมไปถึงเวทีและมิติเสียงด้วยนะครับ เราเริ่มมาที่ย่านเบสก่อนเลยนะครับ เสียงเบสที่ได้นะครับเป็นลูกกลมที่มีขนาดกลางๆนะครับ มันจะกระชับเคลียร์ชัด เก็บตัวได้ดี มีความกระหึ่มอยู่พอสมควร เนื้อเสียงเบสอิ่มมาเต็ม ให้ความรู้สึกหนาๆเล็กน้อย impact จากเสียงกระเดื่องมาเป็นลูกกลมชัดเจนมากครับ แรงปะทะรับรู้และจับต้องได้ ย่านเบสถือว่ามีความนิ่งและคงที่อยู่พอสมควรเลย อีกทั้งยังสามารถเพิ่มย่านเบสให้ดีขึ้นโดยการกดปุ่ม EQ ตรงนี้นะครับ เบสจะเพิ่มขึ้นถึง9เดซิเบลเลยทีเดียวนะครับ ต่อไปด้านเสียงกลางก็ต้องบอกว่าเด่นมากๆครับ เพราะว่าเสียงร้องเนี่ยพุ่งออกมาข้างหน้าอย่างชัดเจนเลยนะครับ เนื้อเสียงที่ได้ยินจะไม่บางไม่หนากลมกล่อมกำลังดีเลยครับ เพราะมีหางเสียงที่ค่อนข้างคมชัดและทำให้เสียงกลางไม่ว่าจะเป็นเสียงร้องหรือเสียงเครื่องดนตรีก็ลงตัวไปหมดเลยครับ ไม่มีความทื่อของปลายเสียงให้เห็นและรู้สึกแม้แต่นิดเดียวเลยนะครับ เก็บรายละเอียดครบมาก ต้องบอกว่าเสียงกลางเนี่ยเป็นย่านที่เด่นที่สุดของลำโพงตัวนี้เลยก็ว่าได้นะครับ ส่วนย่านเสียงสูงนะครับก็เก็บรายละเอียดได้ดีเช่นกัน มีความคมชัดใสเป็นประกายให้สาวกว้างๆสามารถไปได้สูงโดยที่ไม่รู้สึกว่าแตกพร่าหรือทำให้เจ็บหูเลยครับ เก็บปลายเสียงแหลมจากฉาบแฉหรือเครื่องทองเหลืองได้นิ่งคงที่และไม่รู้สึกว่าแกว่ง อีกทั้งยังฟังง่ายและประคองย่านเสียงกลางได้ด้วยครับ ส่วนเวทีและมิติเสียงครับโดยรวมต้องบอกว่ากว้างกำลังพอดีครับ เบสชัดเจนทำให้ที่ซับย่านกลางได้ดี ไม่กลบเสียงกลาง และยังทำให้ตัวมันเองโดดเด่นอีกด้วย ส่วนย่านกลางที่ผมบอกไปนะครับเสียงร้องเสียงดนตรีพุ่งนำชัดเจนมากๆ ไม่ทับซ้อนกันด้วยนะครับแยกออกจากกันได้ดี ส่วนย่านสูงก็จะประคองอยู่ด้านหลังครับไม่กลบเสียงร้องแต่ก็ยังแสดงรายละเอียดของย่านตัวเองออกมาได้ค่อนข้างชัดเจนดีอยู่นะครับส่วนการแยกตำแหน่งของเครื่องดนตรีหรือว่าเสียงร้องอะไรพวกนี้ก็ทำได้ค่อนข้างชัดเจนเคลียร์มากๆนะครับฟังง่ายฟังสนุกครับ ซึ่ง Tribit Stormbox Flow ตัวนี้ค่าตัวอยู่ที่ 2,990 บาทครับ ถือว่าสมน้ำสมเนื้อคุ้มค่าตัวครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นหนึ่งทางเลือกที่น่าสนใจนะครับสำหรับ Tribit Stormbox Flow ตัวนี้นะครับสำหรับคนที่กำลังมองหาลำโพงสักตัวที่ผมคิดว่า เฮ้ย ซื้อตัวเดียวจบเลยขนาดไม่ได้ใหญ่เกินไปพกพาง่าย พกไปไหนมาไหนได้ด้วยนะครับ โอเคเลย บางครั้งเราซื้อตัวใหญ่ๆใช่ไหมครับแล้วแบบเราจะไปข้างนอกบางทีมันลำบากมันไม่สะดวกอย่างนี้นะครับ ตัวนี้ก็คือพลังเสียงได้ที่แล้วก็ขนาดอะไรกำลังโอเค พกพาได้ด้วยนะครับ perfect เลยตัวนี้ซื้อตัวเดียวจบอ่ะพูดง่ายๆนะครับสนใจรายละเอียดเพิ่มเติมลิงก์ใต้วิดีโอของผมเลยนะครับก็เป็นร้าน Official ของเขาเลยที่นำเข้ามาของยี่ห้อแบรนด์ Tribit นี้เลยนะครับรวมไปถึงรายละเอียดอื่นๆเพิ่มเติมด้วยเผื่อบางทีผมตกหล่นบางอย่างไปนะครับเพื่อนๆก็ไปดูเพิ่มเติมได้ก่อนที่จะตัดสินใจซื้อนะครับโอเคครับงั้นไว้เจอกันวิดีโอหน้านะครับผมฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งช่องของผมไว้ด้วยนะครับถ้าเกิดมีของเจ๋งๆแปลกๆใหม่ๆแบบนี้ผมจะได้นำมารีวิวให้เพื่อนรู้จักเป็นคนแรกๆนะครับเจอกันวิดีโอหน้าครับสวัสดีครับไปฟังเพลงต่อดีกว่า